สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซบไซตามะและอบลุง วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆไปชมถนนนากามาจิแห่งเมืองมัตสึโมโตะในจังหวัดนากาโน่ค่ะ เป็นถนนการค้าที่รุ่งเรืองมาตั้งแต่สมัยเอโดะและชมกำแพงปลิงไฮไลท์ของที่นี่ ถ้าพร้อมแล้วไปชมต่อในคลิปได้เลยค่ะ
จุดนะคะ ก็เป็นแซบชอบป้ายอันนี้จังนะคะ เป็นป้ายที่บอกว่าเป็นโซนที่มีทั้งคนเดินจักรยานหอมใช้ได้ ตรงนี้นะคะก็เป็นเส้นทางนะคะ ที่จะเดินไปยังถนนนากามาชิโดรินะคะ ระหว่างทางเนี่ยก็จะมีโรงแรมนะคะมารุโมะอินนะคะ ก็ดีไซน์เป็นเหมือนบ้านเก่าสมัยโบราณเนาะแต่เขาคือเป็นโรงแรมนะคะ สาวแซบก็ไม่เคยพักนะ แต่เห็นว่ามันแปลกดีนะคะ นี่ก็จะให้ดูบ้านเรือนของ ชาวมัตสึโมโตะนะคะ ที่อยู่ใน ละแวกถนน นากามาชิโดรินะคะ เพื่อนๆจะเห็นกำแพงเนาะที่เป็นลายตารางเนี่ยนะคะ แล้วเขาก็มีการโบกปูนเนี่ย คนญี่ปุ่นเขาบอกว่ามันคือกำแพงลายปลิงค่ะ เขาบอกไอ้ตัวสีขาวๆของกำแพงเนี่ย มันจะมีความคล้ายกับปลิงทะเล ซึ่ง เมืองนี้นะคะ ตรงถนนเส้นนี้ที่เราจะเดินมาเนี่ยเขาก็มีตำนานเล่านะคะว่าในสมัยก่อนเนี่ยย่านนี้เนี่ยเขาเกิดเพลิงไหม้ค่ะ คนญี่ปุ่นในยุคโบราณเนี่ยเขาก็กลัวเพลิงไหม้ที่สุด เขาบอกว่าโจรขึ้นบ้าน10 ครั้งก็ไม่หนักหนาสาหัสเท่ากับ ไฟไหม้เพียงครั้งเดียวนะคะ พอหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยสร้างบ้านเรือนเป็นปูนนะคะ แล้วก็มีการโบกกำแพงเนี่ยให้เป็นลวดลายตารางแบบนี้ ที่คนญี่ปุ่นเขาเรียกกันว่าลายปลิงอะนะคะ ก็ให้บ้านเนี่ยมันมีความมั่นคงแข็งแรงแล้วก็ป้องกันไฟไหม้นะคะ อันนี้ก็เป็นป้ายโฆษณานะคะ เบียร์ท้องถิ่นมัตสึโมโตะนะคะ เบียร์ แล้วก็นี่ก็เป็นถนนนากามาชิ Street นะคะ ซึ่งถนนนี้เนี่ยนี่ไม่ใช่ถนนคนเดินนะคะ ก็จะมีรถวิ่งด้วยดังนั้น เวลาเราเดินเราก็ต้องระมัดระวังนะคะ ร้านนี้แบบขายรองเท้าเกียร์ที่มีความเข้ากับยุคโบราณมากๆเลย ร้านนี้นะคะก็เป็นร้านที่เข้ากับยุคเข้ากับสมัยมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นญี่ปุ่นรุ่นใหม่แล้วก็ตามนะคะ ร้านนี้น่ารักมากเลยเขาบอกว่าถ่ายรูปได้นะคะ photo OK ก็มีรองเท้าเกียะนะคะ เป็นร้านที่ขายรองเท้าเกียะ กับรองเท้าสมัยใหม่ที่ขายอยู่ภายในร้านนะคะ ก็แวะมาอุดหนุนได้ ท้องฟ้าสวยงาม แล้วก็อาคารบ้านเรือนก็มีความเป็นญี่ปุ่น ใน ความโบราณ แต่ก็มีความทันสมัยอยู่นิดนึงนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ประจำของเขาก็คือกำแพงลายปลิงเนี่ยนะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของถนนนากามาชิ ตรงนี้นะคะ มิโดริ ก็คือร้านขายยาสไตล์โบราณนะคะ ที่ยังคงหลงเหลืออยู่แล้วก็ไม่ขัดต่อภาพลักษณ์ของเมืองนะคะ ก็หาชมได้ยากต้องมาดูที่นี่นะคะ
ถนนนากามาจิตั้งอยู่ที่เมืองมัตสึโมโตะในจังหวัดนากาโน่ เคยเป็นเมืองรอบปราสาทมัตสึโมโตะที่มีประวัติยาวนานถึง 400 ปี เคยเป็นถนนการค้าที่รุ่งเรืองมาตั้งแต่สมัยเอโดะ เมื่อเดินไปตามถนนที่เต็มไปด้วยบรรยากาศแบบย้อนยุค จะเจอกับไฮไลท์ที่น่าสนใจก็คือ อาคารที่ผนังจะมีรูปกากบาทสีดำขาว ซึ่งในภาษาญี่ปุ่นเรียกว่านามาโกะ หรือกำแพงปลิงทะเล เพราะจะมีส่วนขาวที่นูนออกมาดูคล้ายกับปลิงทะเลนั่นเองค่ะ ในอดีตถนนแห่งนี้เคยเกิดเพลิงไหม้ขึ้น ร้านค้าบ้านเรือนมากกว่าครึ่งถูกไฟไหม้ได้รับความเสียหาย ทำให้เหล่าพ่อค้าคิดวิธีการป้องกันไฟไหม้ โดยการเอาปูนซึ่งทนความร้อนมากกว่าไม้มาทำเป็นผนังแทน และปัจจุบันยังคงรักษาบรรยากาศและสภาพอาคารเอาไว้อย่างดี อย่างที่เราได้เห็นกันนี่ล่ะค่ะ
เท่าที่ดูนะคะ ถนน นากามาชิเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นสินค้างานหัตถกรรมงานทำมือ เป็นสินค้าที่ต้องใช้ฝีมือนะคะ ก็จะอยู่ที่ถนนเส้นนี้เนาะ ช่วงใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ย ที่นี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งถนนที่สวยนะ เพราะว่าเขาก็มีต้นโมมิจิอยู่ ส่วนอันนี้น่ารักมากเลย เป็นรถบัสลายจุดนะคะ ก็เป็นรถบัสที่ เข้าใจว่าเป็นรถบัสเพื่อโฆษณาของ พิพิธภัณฑ์นะคะ ของศิลปินชาวญี่ปุ่น คุณยาโยอินะคะ เขาก็มีพิพิธภัณฑ์ที่นี่ด้วย เป็นผู้สร้างสรรค์ผลงานลายจุดนะคะ ก็เลย มีรถบัสนะคะ ลายจุด เป็นสัญลักษณ์ของเมืองมัตสึโมโตะเนาะ น่ารักดี แล้วก็เป็นรถบัสเล็กๆนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของเมืองมัตสึโมโตะ อันนี้ก็ขายพวกของฝาก accessory นะคะ พวกเครื่องประดับต่างๆ งานฝีมือ ร้านค้าส่วนใหญ่ที่ถนนเส้นนี้เนี่ยจะเปิดประมาณ 10 โมงเช้านะคะ ถ้าเช้ากว่านี้ก็ยังไม่เปิดเนาะ เนี่ยค่ะ ตึกเขาก็จะมีความโมเดิร์นนิดนึงนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นงานอาร์ตนะคะ งานฝีมืองานอาร์ต สาวแซ่บชอบป้ายอันนี้จังนะคะ เป็นป้ายที่บอกว่าเป็นโซนที่มีทั้งคนเดินจักรยานแล้วก็รถยนต์นะคะ ดังนั้นก็ควบคุมความเร็วอยู่ที่ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นถนนที่ใช้ร่วมกันนะคะ งานแก้วก็มีนะคะ ชิกิริยะ นี่นะคะ เจ้าธงเหลืองๆที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย ที่มักจะอยู่ตามทางม้าลายนะคะ ก็เป็นธงที่ใช้โบกเวลาจะข้ามถนนนะคะ เพราะว่าตรงนี้เขาไม่มีสัญญาณไฟเนาะ พอโบกเสร็จแล้วเราก็เอาธงไปปักที่ฝั่งตรงข้ามนะคะ ซึ่งมักจะเห็นได้บ่อยๆในถนนของประเทศญี่ปุ่น ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะคะ นี่ก็เป็นปั๊มน้ำโบราณนะคะ ที่เขายังคงอนุรักษ์เอาไว้ให้อยู่มาจนถึงณปัจจุบันนะคะ แล้วก็ยังคิดว่าน่าจะยังใช้ได้อยู่นะ เพราะว่ามีร่องรอยการเปิดน้ำอยู่ ก็อยู่บริเวณหัวถนนของถนนนากามาชิเลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งถนนที่ได้รับความนิยมฮอตฮิตนะคะ ผู้คนต่างมาเก็บภาพกัน ไม่ใช่เฉพาะแค่นักท่องเที่ยวต่างชาติเท่านั้นนะคะ คนญี่ปุ่นเองก็มาบันทึกภาพด้วยนะคะ นี่นะคะ เราก็อยู่บริเวณนี้ ซึ่งก็จะอยู่ใกล้ๆกันทั้งหมดแหล่งท่องเที่ยวนะคะ อันนี้ก็มีชื่อว่านากามาชิสตรีทเนาะ อยู่ใกล้ๆจากถนนนาวาเทะนะคะ สามารถเดินถึงกันได้ แล้วก็จริงๆ ถ้าเดินต่อเนื่องไปอีกก็ไปถึงที่ castle นะคะ ตัวปราสาทได้ด้วยเช่นกันค่ะ แต่ถ้าจากสถานีเดินมาตรงจุดนี้เนี่ยก็ประมาณ 1 กิโลนะ เดินพักผ่อนมาเรื่อยๆค่ะ โอ้ อันนี้น่ารักมากเลย มีภาษาไทยด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ Cool Craft Town นากามาชินะคะ เขายกให้ถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นถนนแห่งงานคราฟต์นะคะ อันนี้ก็เป็นรถจักรยานแบบโบราณนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นแกร็บสมัยโบราณหรือเปล่านะ ในที่สุดเราก็หาร้านดับร้อนของเราได้แล้วนะคะ วันนี้เราก็จะรับประทาน soft cream นะคะ Royal Sweet Vanilla นะคะ จริงๆเขาก็มีให้เลือกหลากหลายแบบเลยนะ มีแบบว่าใช้ Almond Milk ทำด้วยก็มีนะคะ แต่อันที่เราเลือกก็คือเป็น soft serve ไอศครีมนะคะ ช็อกโกแลตนะคะ 460 เยน เดี๋ยวรอพี่อบ กำลังซื้ออยู่ ร้านนี้น่ารัก จริงๆเขามีคาเฟ่น่ารักน่ารักเยอะแยะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ soft cream มันหวานนะคะ แล้วก็มีพุดดิ้งไอซ์นะคะ แต่เราเลือกรับประทาน Royal Sweet Vanilla เพราะว่าอากาศมันร้อนมาก อยากทานอะไรเย็นๆ เนี่ยเขากำลังแบบว่า
ช็อกโกแลตกัน
บีบ ใส่โคนนะคะ โอ้เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยมีมาตั้งแต่ปี 1964 นะ ชื่อเซนรี่ เซนริ
お待たせしました。
はい、ありがとうございました。ได้เวลาชิมโชว์ <laughs> อืม
เป็นไงอร่อยไหม ขอใช้ช้อนนะ
อืมไม่น่าอร่อย ใช้ได้ แต่ด้วยวานิลามันหวานอยู่แล้วไง เจอช็อกโกแลตเข้าไปอีกเลยหวานกันใหญ่เลย
มันมีความหนืดเนาะ นี่นะ
อร่อยอ่ะไม่ได้
แต่แซ่บขอกินมั่ง
ถ้าใครไม่ชอบหวานนะแนะนำให้กินแต่วานิลานะ
อร่อยอร่อย
อืม
ต้องตักอีกอ่ะ
เอาไปเยอะ
มันหอมอ่ะ
เด็ดหอม
มันหอมวานิลาเนาะ
ก็บอกมีมานานแล้วใช่ไหม
ใช่ เหมือนในไอศกรีมวานิลา เหมือนเขาใส่คาราเมลอ่ะ มันมีความรู้สึกแบบ มันมีแบบคาราเมลด้านในมันจะมีกลิ่นอ่ะ หอมใช้ได้
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ